คนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่จักรพรรดินี The Empress 5 ถ้วย 4 ไม้เท้า Magician The World เอาละครับ เรื่องของการงานในช่วงนี้มีเรื่องให้ขบคิดให้ต้องตัดสินใจ แต่ไม่ได้เป็นการตัดสินใจแบบทุกข์แบบกังวล แต่เป็นทางเลือก การเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างจะมีเข้ามาอยู่ตลอด ต้องกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะ คนวันจันทร์ เพราะว่าทำสิ่งใดแล้วก็ได้ดี อาจจะรักพี่เสียดายน้อง จับปลาสองมือสองอย่างในเรื่องของการงานอะไรก็ดี เพราะอะไรไพ่พรสวรรค์ความเก่งและความสามารถในช่วงนี้จะนำพาเรื่องของผลงานหรือว่าฝีมือ แต่เพียงแต่รักพี่เสียดายน้อง อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ จะทำอะไรก่อน อาจจะทำนี่แล้วก่อน นู่นก่อน นี่ก่อน หรืออะไรหลังอะไรเงี้ยนะครับเขาเรียกว่าสับสนว้าวุ่น แต่จะมีผู้ใหญ่จักรพรรดินีผู้หญิงคอยดึงพาคอยช่วยเหลือให้ทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานไปได้ เพราะฉะนั้นใครลังเล หาคนปรึกษา หาคนช่วยเหลือ หาคนแนะนำหรือว่าเราอาจจะตัดสินใจว่านะครับในการเรียนรู้ในสร้างผลงานสิ่งตรงนี้มันจะมีอะไรที่ดีที่สุด ผลกำไรหรือว่าผลในส่วนที่จะมีความก้าวหน้า เพราะฉะนั้นอย่ากังวลใจอย่าว้าวุ่นนะครับ มีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศได้ ช่วงนี้ครับเรื่องของการเงินจะมีเข้ามาตลอดหมดหมดมาหมดหมดมาจะมีโชคลาภดวงดีกับคนรักนะครับ คนรักจะให้โชค วันเดือนปีเกิดของคนรักหรือแม้กระทั่งอายุ เพราะฉะนั้นใครโสดก็ต้องหาคนรักเลยนะครับ ความรักบางทีอาจจะเป็นเนื้อคู่ก็ได้ หรือว่าคนที่เราพึงพอใจคนที่เราชอบ หรือคนที่เราสนิทสนมเราถูกใจในช่วงนี้จะให้โชคให้ลาภหรือตัวเลขนะครับ Facebook ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับ หรือแม้กระทั่งไทยรัฐออนไลน์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมบอกไปแล้วลองติดตามเข้าไปชมนะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไทยรัฐออนไลน์พิมพ์ใน Google แค่นี้ก็จะมีเรื่องของสิ่งต่างๆที่ดี เรื่องของความรักครับในช่วงนี้5ถ้วยก็ขึ้นมาเป็นผล เพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างทางเลือกนะจะไปต่างประเทศจะไปแดนไกลพาคนรักไปด้วย หรือว่า จะพาครอบครัวไปด้วย ให้เรื่องต้องตัดสินใจในช่วงนี้สักนิดหนึ่งสำหรับคนโสดอย่ามัวแต่กังวลใจอย่ามัวแต่ว้าวุ่น จะมีคนเข้ามาเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ รวมถึงคนไทยที่อยู่ในต่างแดนได้ ต้องอาศัยโลกโซเชียลต้องอาศัยพ่อสื่อพ่อชัก หรือคนแนะแนวแนะนำให้รู้จักนะครับ เรื่องของสุขภาพต้องระวังไว้สักนิดหนึ่ง5ถ้วยขึ้นมามักจะมีการเจ็บป่วยที่เกี่ยวข้องกับทรวงอก หน้าอก ระบบทางเดินหายใจ หรือแม้กระทั่งปอด เพราะฉะนั้นใครที่สูบบุหรี่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ รวมถึงคนที่ดื่มสุรานะครับ ตับแข็งตับอ่อน หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งนะครับ ช่วงนี้ต้องไปตรวจสักนิดหนึ่งนะครับ พวก5ถ้วยเนี่ยชุดดำคอตก มักจะเกี่ยวข้องกับการเจ็บการป่วย เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งตระหนกใจตกใจอะไรไป เพราะฉะนั้นค่อยๆนะครับ ไป รู้สึกว่าเอ๊ะเรามีความปัญหาอะไรหรือเปล่าทรวงอกโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะครับมันตรวจนะครับอย่าวิตกนะถ้าวิตกกังวลช่วงนี้ก็ไปทำบุญก็จะดีครับ